ชาวบวรลานนาอโศกนะคะ ตอนนี้เดินทางจากบ้านราชเมืองเรือ มาสู่ลานนาอโศกจังหวัดเชียงใหม่ ทุกคนปลอดภัยดีนะคะ ทีมงานบวรลานนาอโศกได้ไปร่วมงานวสามบแล้วก็งานตลาดอาริยะปีใหม่ค่ะ เริ่มตั้งแต่ทีมศิษย์เก่าค่ะ ที่เดินทางไปร่วมงานศิษย์เก่าไหว้ครูบูชาพ่อกันตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคม ซึ่งอยู่ยาวค่ะ ไม่ได้กลับนะคะ ช่วยแผนกสินค้าตลาดสินค้านะคะ ลงสินค้าตรวจเช็คนับสินค้าค่ะ อยู่ยาวจนถึงตลาดอาริยะปีใหม่เลยทีเดียวค่ะ สำหรับงานวิชาลัยบรรดาบัณฑิตบุญนิยมนะคะ ทีมบวรลานนาอโศกก็ร่วมกิจกรรมกับส่วนกลางค่ะ เริ่มตั้งแต่การลงทะเบียนนะคะ แบ่งเป็นกลุ่มสีต่างๆ แล้วก็ร่วมกิจกรรมค่ะทำทำวัดเช้านะคะ ร่วมบำเพ็ญคุณ ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญธรรมค่ะ พบกลุ่มเข้าพบสมณะ ร่วมฟังรายการภาคค่ำกับส่วนกลางค่ะ ตลาดอาริยะนะคะ ทีมงานบวรลานนาอโศกก็ช่วยงานส่วนกลางหลายแผนกทีเดียวค่ะ มีร้านค้าของบวรลานนาอโศกด้วยนะคะ จำหน่ายผ้าฝ้าย นอกจากนี้ก็ยังช่วยงานของทีมสื่อค่ะ ด้วยการส่งสกู๊ปนะคะ ตั้งแต่งานวสามบจนถึงงานตลาดอาริยะ แล้วก็ในส่วนของพยาบาลค่ะ ก็มีทีมพยาบาลหลายคนที่ไปร่วมกับส่วนกลาง นอกจากนี้ก็ช่วยในส่วนของตลาดอาหารบาทหนึ่งนะคะ ส่วนกลางให้รับผิดชอบในส่วนของขนมจีนค่ะ ก็ทำทั้งขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ น้ำยากะทิแล้วก็แกงป่าค่ะ นอกจากนี้ก็ยังอยู่ช่วยงานสโตร์ของส่วนกลางนะคะ จัดสรรวัตถุดิบรวมถึงขนถ่ายอาหารสดมาด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลผักสดที่จะเสียหายค่ะ แล้วก็ช่วยในส่วนของการเงินตลาดอาริยะด้วยค่ะ
ก็มาถึงก็ประทับใจ ภาพบรรยากาศนะคะ คือเราก็เกาะกลุ่มกันดีมากเลยค่ะ ไปไหนก็ไปกันเป็นคันรถเลยค่ะ
ก็แบ่งเบา ภาระผู้ใหญ่ได้เล็กๆน้อยๆในงานที่เราเคยทำอะค่ะก็ก็เต็มใจมาอยู่ค่ะแม้ตอนเดินทางก็ ก็เมารถบ้างนะคะ เพราะว่ามันมารถหกล้อแล้วก็สั่นสะเทือนนิดหน่อย แต่ก็พี่น้องอยู่ด้วยกันก็อบอุ่นค่ะ ก็ดูแลกันดี มาที่นี่ก็ประทับใจความเป็นบวรค่ะ ก็ จากวัดเราวัดเล็กๆที่ลานนาอโศกใช่ไหมคะ ก็มี บ้านวัดโรงเรียนซึ่งอบอุ่นอยู่แล้วเล็กๆของเรา มาที่นี่ก็ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เป็นบวรขนาดใหญ่ ขบวนการกลุ่มวสามบก็มีท่านสมณสิกขมาศก็เหนียวแน่นนะคะ ท่านก็ลงงาน ด้วยทุกงานผู้ใหญ่ก็เหมือนว่า ว่าง่ายสอนง่ายค่ะ ให้ไปไหนก็ไปกันหมด ท่านมีแต่การสามัคคีกัน รู้สึกว่าท่านสมณะก็ก็นำ ญาติพี่น้องเราก็นำแล้วเด็กๆก็ว่าง่ายไปที่ไหนก็เบา งานก็สำเร็จส่วนใหญ่จะเสร็จก่อนเวลาด้วยค่ะท่าน ด้วยการที่รู้สึกว่ามันสามัคคีแล้วก็อบอุ่นมากขึ้นค่ะ